You put down the
สวัสดีตอนเย็นจ้า เมื่อเช้าหนูหายไปไหนลูก ได้กินข้าวไหม ฮะ มารวยได้กินข้าวไหมอะตั้งแต่เช้าอะลูก นะ หิวอ่ะลูกอ่ะ หิวอ่ะมารวยมาแม่ให้ข้าวกินนะ แล้วมารวยไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวลูกไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัวค่ะลูกไม่ต้องกลัว มาออกมาออกมา ออกมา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 เร็ว เดี๋ยวแม่ให้ข้าวหนูให้ข้าวหนูนะมา
Parasite sucking a leech. You come home and it's over. Yeah, it's over, it's over now.
กินข้าวเหนียวนี่นี่ นี่
What a waste of time to fall so far
มา มาเลยกินข้าวค่ะ
Get back on the beat,
มาเลยกินข้าวค่ะ
distorted and cheap. You're a villain, what the fuck are you selling? You're a sham, a waterfall at your feet.
หิวเหรอลูกเหรอ เมื่อเช้าหนูหายไปไหนอ่ะ
Come and you're older. Yeah, you're older, you're older now. What a waste of time to fall so far behind.
ไม่ต้องกลัวลูกไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวกลัวทำไมเนี่ย โอ้
You're out in the street, feeling weak and defeated.
ไม่อิ่มนะ
It's all that you
ตอนเช้าไม่ได้กินอ่ะหายไปไหนไม่มาขอข้าวเลยอ่ะ
to find a new home, to find a new
ฮะ มาก็ตอนเย็นแล้วอ่ะ
where flowers grow, where flowers grow, to bow after the show. It's so relieving getting told to go.
ทำไมเป็นอย่างนี้ก็กล้ากลัวกลัว กินให้อิ่มนะคะ มารวย เอามารวยส่งแม่กินให้อิ่มนะคะ โอ้โห ตั้งแต่เช้าแล้วไม่ได้กินข้าวไปหากินที่ไหนกันเนี่ยลูก เมื่อเช้าไม่เห็นเลย มาขอตอนเย็นแล้ว กินให้อิ่มเลย ซื้ออาหารมาให้ใหม่ละ ต้องกลัว กลัวอะไร แม่ไม่ทำอะไรหนูหรอก แล้วท้องป่องแล้วท้องเรียวแล้วนะ โอ้โห ไม่เอานะ กินข้าวอิ่มหรือยังคะ โอ้เดี๋ยวนี้เจ้านะยอมปลาไหมนี่ ปลาหนูนี่ไหม มารวย เราจะกินปลาไหมลูก แถมปลาให้ กินอาหารเล่นนะปลานี่นี่คนแต่ อันนี้ไม่เอามา เอามันไม่ให้ปลา นี่ ปลานี่ นี่นี่ มา ปลา อ่ะ ปลาแล้วมามากินปลามากินปลา นี่ไงนี่ไงนี่ให้หนูกันให้หนูให้หนู เอานะ เอานะ เดี๋ยวเอาเลย มานี่มานี่มานี่มาตรงนี้มาตรงนี้มาตรงนี้มา อันนี้นี่นี่นี่มานี่มา อ่ะ มาเอานี่มานี่มามานี่มา ไปไป อร่อย ก็มาสิกินมากินมาโกงก็มา ไม่ใช่หนูเลยนี่ก็คือ กินมานะ ไอ้ที่นั่นเลยไอ้ที่นั่นที่นั่น โอ้กินตรงนี้แหละต้องไปกินตรงนั้นหรอก โอ้อะไรก็ไม่รู้ โอ้กินนี่นะ